สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้พี่น็อตเล่าให้ฟังว่าพี่ทิมเนี่ยทำธุรกิจเอาเป็นพันล้านได้จากข้าว
ใช่ครับ
ทำไมอยากรู้ว่าทำไมครับ
ก็เอาวัตถุดิบที่เป็นข้าวอย่างที่เราเห็นทั่วประเทศอย่างเงี้ย
ครับ
ข้างในเนี่ยมันจะมีรำอยู่ รำข้าวเนี่ยมีประโยชน์มาก มีวิตามินสูงแล้วก็มีน้ำมันอยู่ในนั้น ผมก็ไปสกัดออกมาเป็นน้ำมัน แล้วก็ ขายส่งออกต่างชาติให้การยอมรับ แล้วก็คิดว่ามีวิตามินสูงกว่า มีสารอนุมูลอิสระสูงกว่า ซึ่งเราก็จะไม่ค่อยรู้ เวลาพูดกับใครพูดกับคนทั่วไปเนี่ยคนไทยทั่วไปนะ
ครับ
พอพูดถึงอุตสาหกรรมข้าวก็จะนึกว่ามันมีแต่ข้าว
ครับ
แล้วก็จบกันที่ข้าว แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้าวเนี่ยคือมีตัวข้าวเนี่ยของมันเอง มีปลายข้าว
ค่ะ
มีจมูกข้าว
ค่ะ
มีแกลบ แล้วก็มีรำข้าวรำข้าวนี่ก็คือเป็นผงเหมือนกับทรายละเอียดละเอียดละเอียดสีน้ำตาล สมัยก่อนเนี่ยทำอยู่เอารำข้าวไปใช้ประโยชน์อยู่3อย่าง
อืม
หนึ่งถมที่
ครับ
สองทำปุ๋ย
โอ้ย
สามเลี้ยงอะไรให้
เลี้ยงหมู
ครับเลี้ยงสุกร คนญี่ปุ่นเข้ามาเห็นในประเทศไทยก็เริ่มเห็นว่าไอ้สิ่งที่ ข้าวสามารถไปเพิ่มมูลค่าได้มากมายมหาศาลไม่เฉพาะแค่รำข้าวเนี่ยเขาก็ตกใจว่าโอ้โห ที่ญี่ปุ่นนี่เขาซื้อขายกันเป็นราคาหลายเยนอยู่นะทำไมพวกคุณเอามาทิ้งกันง่ายๆเขาก็เลยเริ่มที่มาลงทุนอันนี้เขาก็เลยเริ่มมาลงทุนกับผมแล้วโรงงานเราก็อยู่ที่นี่
มันคือมันเริ่มจากข้าวก่อน
ใช่
แล้วแปรรูปเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยทำไมมันถึงสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ถึงปีละพันล้านล่ะครับ
ก็อันที่หนึ่งคือความต้องการมันมี
ครับ
ก็คือถ้าเกิดในระบบทุนนิยมมันมี demand ขึ้นมาราคามันก็จะขึ้นเรื่อยๆ แล้วอันที่สองก็คือว่าคนที่จะทำได้มันมีน้อย ก็คือมันต้องอยู่ในทวีปของเราอยู่ในประเทศไทย
ครับ
อยู่ในอินเดียกับจีนอะไรพวกนี้ อินเดียกับจีนเขาก็ปลูกข้าวกันเยอะแต่ว่าเขาปลูกข้าวกันกระจายไม่กระจุกอย่างตรงนี้เพราะฉะนั้นในการ รวบรวมวัตถุดิบสำหรับคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยทำได้ง่ายเมื่อเทียบกับประเทศจีนกับประเทศอินเดียที่ใหญ่ประเทศบราซิลที่ใหญ่ประเทศ บังกลาเทศที่ใหญ่ประเทศอาร์เจนตินาที่ใหญ่แต่ว่าเราก็ยังมี โอกาสแล้วก็คิดว่าเป็นจุดแข็ง ของประเทศที่จะพาไปข้างหน้าได้ ซึ่งมันก็คือตรงกับ วิธีสอนของคุณพ่อแล้วก็วิธีคิดของคุณพ่อคุณพ่อผมนี่ชอบเกี่ยวกับเกษตรมาก
ครับ ครับผม
แต่ท่านบอกว่าต้องเป็นการเกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่าเท่านั้น พอกันทีกับการขายข้าวไปทีนึงเป็น
ขาย
ล้านล้านตัน
ได้ถุงหนึ่ง
แล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยเราคือเหมือนกับว่าเป็นหยาดเหงื่อแรงงาน แล้วก็ให้เขาเป็นคนตั้งราคาให้เราเราไม่ได้เป็นคนตั้งราคาให้เราได้เงินมาเราจะซื้อกาแฟแก้วหนึ่งเราต้องไปที่พารากอนเขาตั้งราคาให้เราเขาบอกแก้วเรา200คุณจะกินไม่กินเรื่องของคุณ แต่ฝรั่งเนี่ยหรือญี่ปุ่นหรือประเทศที่พัฒนาเขาเป็น price maker เขา make ราคามาบอกว่ากาแฟแก้วเท่านี้แฮมเบอร์เกอร์แก้วเท่านี้เสื้อผ้าเท่านี้คุณจะซื้อไม่ซื้อเรื่องของคุณมันก็วิธีคิดมันก็กลับกันหมด
1,000 ล้านต่อปีแต่การที่เพิ่มมูลค่าของมันไอตัวข้าวและน้ำมันรำข้าวน่ะสามารถนำไปทำอะไรได้ต่อครับ
ต่อยอดอะค่ะ
หนึ่งพวกเราบริโภค
ใช่
สองสัตว์บริโภคก็คือเป็นอาหารสัตว์
ค่ะ
สามเครื่องบริโภคเอาไปทำเป็นไบโอดีเซลได้
ครับ
ในอันที่หนึ่งเนี่ยคนบริโภคเนี่ยมีอาหารเสริม
อือฮึ
อาหารเสริม
มีเครื่องสำอางทำเป็นขนมขบเคี้ยวรำข้าวก็คือเหมือนกับเวลาเราไปเมืองนอกกินบิสกิตกินอะไรมันเป็นรำข้าวสาลีรำข้าวโอ๊ตตอนเช้าเรากินคอร์นเฟลกเป็นรำข้าวสาลีรำข้าวโอ๊ตรำข้าวสา
ครับ
อันนี้รำข้าวเรา
รำข้าวสาลีรำข้าวโอ๊ตคาร์โบไฮเดรตเยอะ
ครับ
รำข้าวเนี่ยพอดึงน้ำมันออกไปแล้วมีแต่โปรตีนกับไฟเบอร์นั่นไม่ใช่เหรือคือสิ่งที่
คนเราต้องการ
ต้อง
ควรจะต้องการตอนเช้า
ปัจจุบันทุกวันนี้เพียงแต่ว่า สรุปง่ายๆก็คือว่าเมืองไทยมีวัตถุดิบ ไม่มีความรู้
อืม
เฮ้ยจริงๆนะ
เมืองนอกมีความรู้ไม่มีวัตถุดิบ
จากข้อมูลธนาคารกสิกรไทย พบว่าตลาดอาหารเพื่อสุขภาพของโลกนั้น
ก็ทำไปเรื่อย
เรียกได้ว่าเริ่มจากการติดลบ100 ล้านเลยฮะ
ๆครับ
โอ้โห เริ่มจากศูนย์นี้ยากมากแล้วนะคะ แทบจะบางคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยนี่เริ่มจากติดลบ100 ล้านมันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ทิม
ทำได้ยังไงฮะ
คนเรามันต้นทุนไม่เท่ากันนะยาวฮะเดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในดีกว่าไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ ในที่ว่าในนาข้าวหรือในออฟฟิศครับในออฟฟิศดีกว่าโอเคโอเคโอเคครับ
ครับ